สวัสดีครับกับผมนายทวีศักดิ์พงษ์มี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/4 โรงเรียนสวีวิทยา เมื่อผมได้เรียนวิชาเขตทางทะเลทำให้ตัวผมได้ทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้นทางทรัพยากรทางทะเล จึงเกิดแรงบันดาลใจในการผลิตสื่อคลิปวิดีโออนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล เพื่อปลูกฝังเยาวชนรุ่นใหม่ให้มีจิตสำนึก และช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล และที่สำคัญยังให้ตัวผมนั้นได้ฝึกการทำงานรูปแบบของการเป็นทีม เพื่อให้ผลลัพธ์ของคลิปของสื่อวิดีโอออกมาให้มีผลลัพธ์ที่ดีขึ้นครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพุทธยาบุญเทศ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/4 โรงเรียนสวีวิทยา เมื่อดิฉันนั้นได้เรียนวิชาเขตทางทะเลนั้น ก็ได้รับรู้ถึงอุปสรรคมากมายต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในท้องทะเล และปัจจัยต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในท้องทะเล และนอกจากนั้นดิฉันยังได้เรียนรู้วิธีการแก้ปัญหาให้ท้องทะเลกลับมาอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายชติพัฒน์คงทองนะครับ ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/4โรงเรียนสวีวิทยานะครับ ก็หลังจากที่ได้เรียนวิชา เขต ทะเลนะครับ ก็ได้เรียนกับอาจารย์สุพนิกา อาจารย์ก็ให้งานไปถ่ายทำคลิปวิดีโอที่ทะเลนะครับ ก็ได้ไปช่วยเขาเก็บขยะ แล้วก็ได้ไปดูวิวที่นั่นนะครับ ก็เห็นว่าทะเลของที่บ้านเรานะครับ ก็มีความสวยงามเป็นอย่างมาก ก็อยากให้มาช่วยกันอนุรักษ์ให้อยู่สืบยาวต่อไปจนถึงรุ่นลูกหลานนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายตานิกรเจริญรัตน์นักเรียนโรงเรียนสวีวิทยา วันนี้ผมมาพูดถึงความรู้สึกที่ได้เรียนวิชาเขตทางทะเลครับ ตอนแรกที่ได้เรียนผมสงสัยว่าวิชานี้เรียนทำไม เรียนไปเพื่ออะไร แต่หลังจากที่ได้เรียนแล้ว ผมรู้สึกได้ครับว่าวิชานี้มีความสำคัญอย่างมาก สำคัญตรงที่ เราได้ทราบถึงความสำคัญของทะเล ว่าเราควรอนุรักษ์รักษาไว้เพื่อให้คนรุ่นหลัง ได้เห็นและได้ทราบถึงความสำคัญของทะเลครับ ขอบคุณครับ
ค่ะดิฉันนางสาวพัชพรธรรมนัสชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/4โรงเรียนสวีวิทยา จากที่ดิฉันได้เรียนวิชาเขตทางทะเล ดิฉันได้เรียนรู้ถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรทะเล การดูแลสัตว์น้ำและการรักษาความสะอาดของทะเล ทะเลเนี่ยเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของใครๆหลายๆคนนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูแลไม่ทำลายไม่สร้างเพิ่มมาดูแลไปด้วยกันนะคะ
ครับผมนายวินทร์นาบรนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/4โรงเรียนศรีวิทยากับผมมีความในใจในการเรียนวิชาเขตทางทะเล ก็คือมีความรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและเกี่ยวกับพันธุ์สัตว์น้ำแล้วก็ เกี่ยวกับพวกอันอนุรักษ์ชายฝั่งหรือการเก็บขยะเป็นต้นครับผมขอบคุณครับ
ทั้งนี้พวกเราตัวแทนโรงเรียนสวีวิทยา อยากจะขอเชิญชวนเยาวชนรุ่นใหม่หันมาสนใจวิชาเขตทางทรัพยากรทางทะเลด้วยกันนะครับ